นิทานเรื่องฝูงไก่ งูได้กัดไก่ตัวหนึ่งและด้วยพิษที่แผดเผาอยู่ในร่างกาย ไก่จึงวิ่งหนีเอาชีวิตรอดกลับมายังคอกของตน แต่ไก่ตัวอื่นๆกลับเลือกที่จะขับไล่เธอออกไป เพราะกลัวว่าพิษจะลามมาถึงตนเอง ไก่เดินกะเผลกออกไปร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด ไม่ใช่เพราะพิษงู แต่เพราะถูกทอดทิ้งจากพวกพ้องในวันที่อ่อนแอที่สุด เธอเดินห่างออกไปลากขาเปลี้ยๆไข้ขึ้นตัวสั่นในค่ำคืนเหน็บหนาว หยดน้ำตาไหลลงกับทุกย่างก้าว ฝูงไก่ในคอกมองเธอเดินจากไปจนร่างเลือนลับสายตา บางตัวพูดว่าปล่อยไปเถอะเดี๋ยวก็ตาย เมื่อเธอหายลับไปไกลเหล่าไก่ต่างเชื่อว่าเธอตายแล้ว บางตัวถึงขั้นมองฟ้าหวังเห็นแร้งบินวน เวลาผ่านไป วันหนึ่งนกฮัมมิ่งเบิร์ดบินมาถึงคอกไก่แล้วกล่าวว่า พี่สาวของพวกเธอยังมีชีวิตอยู่ เธออาศัยอยู่ในถ้ำไม่ไกลจากที่นี่ เธอรอดมาได้แต่ต้องเสียขาเพราะพิษงู เธอกำลังหิวโหยและต้องการความช่วยเหลือ ความเงียบเข้าปกคลุมก่อนที่ข้อแก้ตัวจะเริ่มขึ้น ฉันไปไม่ได้ฉันต้องออกไข่ ฉันยุ่งอยู่กับหาข้าวโพด ฉันต้องดูแลลูกๆ สุดท้ายไม่มีใครยอมไปช่วยเลย นกฮัมมิ่งเบิร์ดจึงกลับไปยังถ้ำด้วยมือเปล่า เวลาผ่านไปอีก และวันหนึ่งนกฮัมมิ่งเบิร์ดกลับมาพร้อมข่าวเศร้า พี่สาวของพวกเธอเสียชีวิตแล้ว เธอตายอย่างเดียวดายในถ้ำ ไม่มีใครอยู่เคียงข้าง ไม่มีใครฝังศพหรือร่ำไห้ให้เธอเลย ทันใดนั้นความรู้สึกหนักอึ้งก็ปกคลุมคอกไก่ ไก่ที่เคยออกไข่ก็หยุดวางไข่ ไก่ที่หาข้าวโพดก็ทิ้งเมล็ดไว้ ไก่ที่ดูแลลูกๆก็ลืมทุกอย่างไปชั่วขณะ เพราะความเสียใจเจ็บยิ่งกว่าพิษใดๆ ทำไมเราไม่ไปให้เร็วกว่านี้ พวกมันถามกันเอง แล้วพวกมันทั้งหมดก็ออกเดินทางไปยังถ้ำด้วยน้ำตาและความเสียใจ ตอนนี้พวกมันมีเหตุผลที่จะไปหาเธอ แต่มันสายเกินไปแล้ว เมื่อไปถึงถ้ำพวกมันไม่พบแม้แต่เงาของไก่ตัวนั้น มีเพียงจดหมายหนึ่งใบที่เขียนไว้ว่า ในชีวิตนี้หลายครั้งผู้คนไม่ยอมแม้แต่จะเดินข้ามถนน เพื่อช่วยคุณตอนยังมีชีวิต แต่ยอมเดินข้ามโลกเพียงเพื่อมางานศพคุณเมื่อคุณตาย และน้ำตาส่วนใหญ่ในงานศพ ไม่ได้เกิดจากความโศกเศร้า แต่เกิดจากความรู้สึกผิดและความเสียใจ